ไทยโหวตคนไทยพร้อมใช้สิทธิ์ สงสัยไหมว่าสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้ง 400 คน ใช้เกณฑ์ในการแบ่งเขตอย่างไร กรณีแบ่งเขตเลือกตั้งทั้งหมด 400 เขต จะมีสสได้เขตละ 1 คน โดยใช้วิธีคำนวณจากประชากรทั้งประเทศ หารด้วยจำนวนสสทั้ง 400 คน เช่น ประชากรทั้งประเทศมีจำนวน 66 ล้านคน นำมาหาร 400 ซึ่งจะได้ประมาณ 165,000 คน เป็นจำนวนขั้นต่ำต่อ 1 เขตเลือกตั้ง แต่หากประชากรไม่ถึงขั้นต่ำ จังหวัดใดมีราษฎรเกินจำนวนราษฎรต่อสมาชิก 1 คน ให้มีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในจังหวัดนั้นเพิ่มขึ้นอีก 1 คน ในทุกจำนวนราษฎรที่ถึงเกณฑ์จำนวนราษฎรต่อสมาชิก 1 คน สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง www.ect.go.th กกต.สุจริต โปร่งใส เที่ยงธรรม และชอบด้วยกฎหมาย